สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับไฮไลท์ไฟกระพริบช่วงพิเศษในวันนี้นะฮะจะมาพูดถึงหลังเกมที่เชลซีเปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูล0-2ครับ3จุดสำคัญครับที่ผม จะมาวิเคราะห์ถึงจุดเปลี่ยนที่ทำให้เชลซีไม่มี3คะแนนในวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ หลักๆก็คือเรื่องใบแดงของอันเดรสคริสเตนเซนนะครับที่ทำให้เชลซีเหลือผู้เล่น10คน อยู่เป็นเวลานานถึง 45 นาทีหลังนะครับจุดสำคัญตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนเลยถ้าอันเดรสคริสเตนเซนไม่โดนใบแดงเนี่ยเกมก็น่าจะออกมาสูสีแล้วก็สกอร์อาจจะไม่ได้โดนถึง2ลูกขนาดนี้นะครับคือจุดนี้ผมมองว่าเป็นเหตุสุดวิสัยก็เป็นไปได้นะครับตรงที่บอลของเฮนเดอร์สันเนี่ยวางไปให้กับซาดิโอมาเน่เนี่ยน้ำหนักค่อนข้างดีแล้วตัวสุดท้ายเนี่ยดันกลายเป็นคริสเตนเซนที่รับเคราะห์ไปแต่ตรงนี้เนี่ยเข้าใจได้ครับว่าเป็นอาการมือลั่นซึ่ง เป็นศัพท์ภาษาฟุตบอลที่เราเห็นว่าอาจจะมีการรั้งการเหนี่ยวแล้วก็การตัดสินของพอลเทนี่อันนี้ต้องบอกว่าถูกต้องนะครับถึงตอนแรกเนี่ยจะให้เป็นใบเหลืองอาจจะทำให้แฟนเชลซีโล่งอกไปหน่อยแต่ว่าพอมันมี VAR เนี่ยไปดูภาพช้าก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในฐานะผมแฟนเชลซีก็มองว่า ดูแล้ว ใบแดงแน่นะครับแต่ตรงนี้ อดจะไม่พูดถึงไม่ได้ครับเพราะว่า ถ้าเราดูภาพช้าจะเห็นได้ว่าคริสเตนเซนดึงซาดิโอมาเน่โดยที่เขาไม่ได้หันไปมองว่าเกป้าเนี่ย พุ่งออกมานอกเขตโทษแล้วนะครับคือถ้าเจ้าตัวชำเลืองไปเห็นเกป้าเนี่ยอาจจะตัดสินใจไม่ดึงนะครับคือช็อตหลังจากนี้มาเน่อาจจะแตะหลบเกป้าหรือเปล่าแล้วเสียประตูหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ว่าผมว่าความเสียหายจากการโดนใบแดงเนี่ยน่าจะเป็นความเสียหายที่ยิ่งใหญ่กว่าจังหวะที่ เสียประตูนะครับหรือแม้กระทั่งเกป้าอาจจะออกมาตัดเกมจากจังหวะนี้ก็ได้นี่เป็นจุดเปลี่ยนใหญ่เลยนะครับที่ทำให้เชลซีเป็นรองนะครับทั้งที่รูปเกมก่อนหน้านี้ดูสูสีนะครับส่วนช็อตที่2ที่ผมมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนั่นก็คือการเสียประตูในช่วงต้นครึ่งหลังครับคือเกมรับโอเคแฟรงค์ลัมพาร์ดเปลี่ยนฟิคาโยโทโมริลงมาเพื่อเสริมเกมรับตามตำแหน่งถอดไคฮาเวิร์ดอันนี้ถูกต้องอยู่แล้วครับแต่ว่า ผมพูดในไลฟ์ไปก่อนหน้านี้แล้วว่าการเล่นในช่วง5นาทีของครึ่งหลังเนี่ยสำคัญนะครับแล้วจริงๆใกล้จะยันอยู่แล้วด้วยแต่ปรากฏว่ามาโดนในนาทีที่49 50นาทีสุดท้ายเลยก็ว่าได้ก็คือเกมรับของเชลซีเสียกระบวนแล้วเราเห็นว่า ทางลิเวอร์พูลก็พยายามเร่งที่จะเอาประตูช่วงนี้ให้ได้แต่ว่าเราต้านทานไม่อยู่ครับสุดท้ายนี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนเล็กๆที่ผมมองว่า ทำให้เชลซีอาจจะไม่สามารถกลับมาได้ในเกมนี้คือเสียประตูเร็วไปหน่อยคือถ้า เว้นไปสักนาทีที่55นาทีที่60เนี่ยผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลก็อาจจะเพลาเกมบุกลงไปบ้างนะครับเพราะอย่าลืมว่าเขาพักครึ่งมาเนี่ยแน่นอนว่าพลัง energy เขากลับมาเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องพยายามเร่งเพื่อจะเอาประตูให้ได้สุดท้ายก็เรายันไม่อยู่นะครับก็เลยเสียประตูนี้ก็ต้องชมว่าซาดิโอมาเน่ก็โหม่งได้อย่างเฉียบขาดด้วยนะครับส่วนช็อตที่3ในเกมนี้เนี่ยนะครับที่หลายคนอาจจะมองเรื่องของจุดโทษของจอร์จินโญ่อันนั้นผมมองข้ามไปเลยครับมันเกิดขึ้นได้นะครับในโลกของฟุตบอลผมมองเรื่องของเกป้านะครับที่ออกบอลพลาดเหมือนกับไปแอสซิสต์ให้กับซาดิโอมาเน่ซึ่งช็อตนี้ผมมองว่าเกป้าเนี่ย นะครับเล่นละเมียดไม่พอแล้วเชลซีพยายามต่อบอลหน้าเขตโทษอยู่สักพักแล้วนะครับแต่ว่าการต่อบอลของเราเนี่ยไม่ใช่ระดับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคือยังไม่ชัวร์มากตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าถึงแม้ว่าเชลซีจะเหลือผู้เล่นแค่10คนนะครับแล้วก็สกอร์ตามหลังแค่ประตูเดียวเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าการยังมีติโมแวร์เนอร์อยู่ในทีมเนี่ยยังพอมีโอกาสที่จะได้ลุ้นประตูไล่มาหรือว่าเกมมันก็สูสีได้เพราะอย่าลืมว่าสกอร์แค่ลูกเดียวเท่านั้นแต่กลายเป็นว่า เกป้าไปแจกบอลในลักษณะแบบนี้มันก็เลยทำให้เชลซีแทบจะกลับมาไม่ได้เลยครับคือเสียประตูที่2ไม่พอครับผู้รักษาประตูทำผิดพลาด ผู้เล่นคนอื่นในทีมก็แทบจะใจฝ่อไปด้วยครับช็อตนี้แหละคือช็อตสำคัญที่ฝังเชลซีสนิทเลยครับช็อตแรกเนี่ยโอเคเข้าใจได้ครับเกิดจากเหตุสุดวิสัยแต่ช็อตที่2ตรงนี้เนี่ยโทษใครไม่ได้ครับก็ต้องไปโทษเคป้าแล้วก็ทำให้ทีมผมการันตีเลยคือพอเกิดเหตุการณ์นั้นช็อตนั้นเข้าไปเนี่ยแฟนเชลซีแทบจะปิดไฟนอนเลยครับก็ถือว่าเป็นช็อตสำคัญที่ทำให้เชลซีไม่สามารถกลับมาได้แล้วก็เดี๋ยวต้องดูครับว่าสุดท้ายแล้วอนาคตผมเชื่อว่าเกป้าน่าจะนั่งสำรองยาวๆสวนทางกับเอดูอาร์เมนดี้ที่กำลังจะมาเป็นนักเตะของเชลซีด้วยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นไฮไลท์สำคัญที่ หยิบยกมาพูดคุยครับจุดสำคัญที่ทำให้เชลซีไม่มี3คะแนนในเกมกับลิเวอร์พูลนะครับแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าในเกมใหญ่หรือว่าเกมที่น่าสนใจมีบิ๊กแมตช์เนี่ยผมก็คงนำเสนอ ช็อตสำคัญแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามไฮไลท์ไฟกระพริบนะครับที่เราอัปเดตเป็นประจำนะครับช่วงนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ผมครับ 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 ผมครับขอบคุณให้ทั่วทิศไปเลยนะฮะก็ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับเรามีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมอย่าง BlueToday ครับเรามีทุกวันนะฮะจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ไฮไลท์แบบเด็ดๆนะครับก็นี่เลยครับไฮไลท์ไฟกระพริบมีประจำทุกสัปดาห์ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทด้วยนะจ๊ะ